สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดชุดของขวัญ Smart Set Box ของทาง ITTHI กันนะครับ โดยใน หนึ่ง ชุดจะประกอบไปด้วยชุด Security Kit นะครับ แล้วก็ชุด Smart ไอ อาร์ Remote Control นะครับ โดยที่หน้ากล่องนะครับ ลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูวิธีการตั้งค่าและวิธีการใช้งานเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เราเปิดกล่องออกมานะครับ จะพบสินค้าอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งผมได้แยกออกมาไว้ที่ด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว ครับ ชุด Security Kit นะครับ จะประกอบไปด้วยตัวไซเรนนะครับ สัญญาณกันขโมยครับ Motion นะครับ ตัวนี้จะไว้จะตรวจจับความเคลื่อนไหวครับ Doorbell นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกริ่งหน้าบ้านครับ แล้วก็ Door Sensor แถมมาให้ทั้งหมด สอง ชุดนะครับ ตัวนี้จะเอาไว้ติดที่ประตูและหน้าต่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรีโมทควบคุมนะครับ เราสามารถเปิดระบบกันขโมย หรือว่าปิดระบบกันขโมยได้ที่ตัวรีโมทนี้นะครับ ซึ่งชุด Security Kit เรานะครับ สามารถทำงานได้ทั้งหมด สอง ฟังก์ชันนะครับ ก็คือฟังก์ชันออฟไลน์และฟังก์ชันออนไลน์นะครับ ฟังก์ชันออฟไลน์ก็คือเราใช้รีโมทในการควบคุมเปิดปิดสัญญาณเตือน กันขโมยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่เป็นออนไลน์ครับ เราสามารถ add เข้าแอป Lighttrio Smart ได้ครับ ซึ่งสามารถบังคับควบคุมได้ผ่านแอปพลิเคชัน และยังได้รับการแจ้งเตือนหากมีสัญญาณการขโมยเกิดขึ้นครับ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นตัว Smart Remote Control นะครับ หรือเรียกว่า ไอ อาร์ นะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่แทนรีโมทอินฟราเรดทุกชนิดครับ ไม่ว่าจะเป็น แอร์ ทีวี พัดลม ทุกอย่างที่ใช้รีโมทนะครับ ตัวนี้จะสามารถ add สัญญาณและส่งสัญญาณออกไปได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่งเปิดทีวีผ่านแอปพลิเคชันให้ดูนะครับ นี่ครับ ถ้าเรา add ทีวีหรือว่าแอร์ที่บ้านเราไว้นะครับ เราสามารถกด เปิดทีวีหรือว่าแอร์ได้เลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องอยู่บ้านนะครับ อันนี้จะเป็นเปิดได้ทุกที่ครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังมีอุปกรณ์เกี่ยวกับ SmartHome ให้เลือกอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Smart Camera Smart Curtain Digital Door Lock Smart Plug หรือว่า Smart Switch ต่างๆนะครับ โดยที่ลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างที่ผมขึ้นไว้ เพื่อดูสินค้าเกี่ยวกับบริษัทเราได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจ ITTHI มาโดยตลอดนะครับ โดยเราจะพัฒนาและปรับปรุงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นในทุกๆปีนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้ให้บริการทุกๆท่านในปีถัดๆไป ขอบคุณครับ